ปีใหม่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แม้สิ่งที่คุณพยายามจะเริ่มต้นใหม่นั้นจริงๆแล้วไม่ใช่สิ่งใหม่ แต่ก็ไม่มีใครสามารถห้ามใครไม่ให้เริ่มใหม่ได้ หลายคนใช้ปีใหม่เป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มองโลกในแง่ดี เพราะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใดเลยที่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าตัวคุณในปีหน้าจะมีปัญญาเป็นมนุษย์ที่ดีกว่าตัวคุณในปีที่แล้ว ตัวคุณคนใหม่ที่หลายคนอยากได้มักจะมีคุณสมบัติคล้ายๆกัน เช่น จะตื่นแต่เช้าทุกวัน จะเก็บเงินไปเที่ยว จะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ แต่ปัญหาคือตัวคุณในปีก่อนหน้าก็เคยมีปณิธานตั้งมั่นว่าจะมีปีที่ดีเหมือนที่คุณรู้สึกอยู่ตอนนี้นั่นแหละ และเราก็รู้ว่าปีที่ผ่านมาของเรานั้นเป็นยังไง และปีก่อนๆหน้านั้นเข้าไปอีก ทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า อะไรคือสิ่งที่ขัดขวาง New Year New Me ของคุณ อะไรคือข้อแตกต่างระหว่างคุณกับคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองสำเร็จ ลองมาดูกัน Go ปณิธานปีใหม่หรือ New Year's Resolution นั้นเป็นสิ่งที่ดี เป็นมงคลต่อชีวิต และได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง ดาราก็ทำ เพื่อนๆก็ทำ จึงไม่แปลกที่เราจะตั้งเป้าหมายหลายๆอย่างเหมือนกับคนรอบๆข้าง แต่พอถึงเวลาต้องแบกเอาความต้องการเหล่านี้ไปให้ถึงเป้าหมายด้วยตัวเองแล้ว หลายคนถึงเพิ่งพบว่ามันเป็นภาระ ไม่ได้สำคัญอะไรกับคุณ ทิ้งแม่งกลางทางแล้วเดินตัวเปล่าไปจะง่ายกว่า วันนี้นวลและเอาสามเทคนิคมาช่วยคุณให้ไปได้ตลอดรอดฝั่ง จะได้ไม่เป็นภาระตัวคุณในปีหน้าๆต่อๆไปอีก หนึ่ง ชัดเจน การวางเป้าหมายให้ชัดเจน เห็นภาพ จับต้องได้ มีผลต่อความสำเร็จเป็นอย่างมาก เป้าหมายที่ไม่ชัดเจน มัวมัวเบลอเบลอเหมือนฟิลเตอร์ละลายภาพ จะทำให้เราไม่สามารถกำหนดเส้นทางได้ถูกต้อง ถ้าจะลดน้ำหนัก ต้องชัดเจนว่าจะลดทำไม จะลดเท่าไหร่ ภายในเมื่อไหร่ ความชัดเจนเหล่านี้จะช่วยเรากำหนดแผนการเดินทางไปให้ถึงเป้าหมาย ถ้าจะตื่นเช้า ต้องชัดเจนว่าจะตื่นกี่โมง ต้องนอนกี่โมง ความชัดเจนนั้นขีดเส้นแบ่งให้เรารู้ว่าแค่ไหนคือสำเร็จ แค่ไหนคือล้มเหลว เพราะมนุษย์นั้นมีแนวโน้มที่จะถนอมน้ำใจตัวเองว่าพยายามได้ดีแล้ว แม้จะไปไม่ถึงเป้าหมายก็ตาม สอง วัดได้ นอกจากชัดเจนแล้ว เราควรจะสามารถตรวจสอบได้ว่าแผนการของเรานั้นคืบหน้าไปมากน้อยเพียงไร การแทร็กพัฒนาการนั้นไม่เพียงมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างนิสัยที่ดีอย่างการออกกำลัง แต่ยังมีผลในการลดละเลิกนิสัยที่ไม่พึงประสงค์ อย่างเช่นการสูบบุหรี่ การดื่มเหล้า หรือการฉี่ใส่ล้อรถ ข้อมูลทางสถิติจะช่วยบอกเราให้รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของ progress มันง่ายกว่าที่จะลุกขึ้นมาพยายามต่อเมื่อคุณรู้ว่าตัวเองอยู่ใกล้เป้าหมายแค่ไหน เทียบกับการพยายามไปแบบหน้ามืดตามัว ไม่รู้ว่าตอนนี้ใกล้ความจริงหรือยัง สาม ทำได้จริง ทำได้จริงในที่นี้ไม่ได้แปลว่าไม่ควรคิดการใหญ่ แต่การประเมินตัวเองไว้สูง พอทำไม่ได้ตามแพลน เกิดติดขัดพลาดพลั้งขึ้นมา มันก็ง่ายที่จะเสียกำลังใจ ไม่อยากจะลุกมาสู้ต่อ แผนที่ทำได้จริงจึงไม่ใช่แผนที่ไม่มีความเสี่ยง แต่เป็นแผนที่คุณยังสามารถจัดการกับความผิดหวังได้หากสุดท้ายทำไม่ได้ตามเป้า รีบล้ม รีบลุก รีบไปต่อ ยกตัวอย่างคนที่ตั้งเป้าว่าจะปลดหนี้ภายในหนึ่งปี แต่ขอโทษนะ กว่าจะมีหนี้ได้จนทุกวันนี้คุณใช้เวลานานเท่าไหร่ การปลดหนี้มันไม่ง่ายเหมือนบอกเลิกแฟนที่คุณจะตัดสินใจเอาเองเมื่อไหร่ก็ได้ จนหนี้เขาไม่ได้อยากเลิกกับคุณไง มีทางเดียวคือคุณต้องเอาเงินไปคืนเขา ถึงแม้จะเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน วัดได้ แต่ทำไม่ได้จริง ถ้าเริ่มจากก้าวเล็กๆ อย่างการเก็บเงินให้ได้สักเดือนละพัน พอทำได้และเดือนหน้าค่อยเพิ่มเป็น สองพัน สามพัน สี่ ห้าพัน ตอนปลายปีก็ยังไม่สาย เพราะกำลังใจยังดีอยู่ จงเชื่อในพลังของการ snowball ถ้าต้นเกมเล่นให้ถูก late game มันก็ใหญ่ขึ้นมาเอง การปลดหนี้ไม่หมดในหนึ่งปี ยังไม่สำคัญเท่ากับเราประสบความสำเร็จในการสร้างนิสัยในการชำระหนี้ที่ healthy แค่สามอย่างนี่แหละ ชัดเจน วัดได้ทำได้จริง แค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะแบก New Year's Resolution ของปีนี้ไปให้ไกลเท่าที่ใจคุณต้องการ แต่ไม่ว่าจะรู้เทคนิคมากมายแค่ไหน สุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวคุณนั่นแหละ ว่าแคร์สิ่งที่คุณเขียนลงไปจริงๆหรือเปล่า แค่พอจะยอมเสียสละความสบายในปัจจุบัน เพื่อแลกกันกับความสำเร็จในวันข้างหน้า ไม่ใช่แค่อารมณ์ชั่ววูบอยากได้อยากมีอย่างใครเขา เพราะไม่มีชีวิตใครได้อะไรเพิ่มมาฟรีๆ มีแค่การยอมแลกกับบางสิ่งเท่านั้นแหละ